สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับ T-Mobile US หรือ TMUS นะคะหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่มาก ๆ ในตลาดโทรคมนาคมของสหรัฐ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องที่เขาเป็นผู้นำด้าน 5G เนี่ยเราจะมาลองดูกันค่ะว่า แก่นธุรกิจเขาคืออะไร จุดแข็งจริง ๆ อยู่ตรงไหน แล้วก็อนาคตเขาจะเป็นยังไงบ้าง ตามข้อมูลที่เราได้มานะคะ
ครับ
เริ่มตรงคำถามพื้นฐานก่อนเลยดีกว่าค่ะ คือข้อมูลบอกว่า T-Mobile เนี่ยโมเดลธุรกิจแข็งแรง เติบโตดีแล้วเขาหาเงินกันยังไงคะ สร้างรายได้จากอะไรเป็นหลัก
ครับ หลักๆเลยเนี่ยก็คือค่าบริการรายเดือนนะครับ ที่มาจากทั้งลูกค้าทั่วไปลูกค้าองค์กร อันนี้เป็นรายได้ประจำหรือ recurring revenue นะครับ มันก็จะทำให้รายได้ค่อนข้างนิ่ง คาดการณ์ได้
อืม
แล้วก็มีรายได้เสริมจากการขายอุปกรณ์ต่างๆ มือถือแท็บเล็ต หรือพวกอุปกรณ์ IoT เล็กๆ น้อยๆ นะครับ บวกกับบริการเสริมอื่นๆ เช่นแพ็กเกจ Data พิเศษ หรือพวก roaming อะไรแบบเนี้ยครับ
โอเคค่ะ รายได้ประจำนี้ฟังดูเป็นฐานที่มั่นคงดีนะคะ แต่ว่าตลาดสหรัฐนี่แข่งกันดุเดือดมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แข่งกันหนักมาก
แค่มีรายได้มันอาจจะยังไม่พอ อะไรที่ทำให้ T-Mobile เขามีความได้เปรียบคู่แข่งที่เรียกว่าเป็นคูเมืองทางธุรกิจของเขาล่ะคะ
ในข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยรู้สึกจะเน้นเรื่องเครือข่าย 5G เยอะมากเลย
ถูกต้องเลยครับ จุดแข็งสำคัญที่สุดนะตอนนี้เลยนะคะคือเรื่องโครงข่ายโดยเฉพาะ 5G
ค่ะ
คือหลังจากที่เขาไปรวมกับ Sprint ตอนปี 2020 เนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ทำให้ T-Mobile ก้าวกระโดดเรื่อง 5G มากๆ
อ๋อ
ข้อมูลที่เรามีนี่ชัดเจนเลยครับว่า เครือข่าย 5G เขาทั้งครอบคลุม ทั้งความเร็วเนี่ยเหนือกว่าคู่แข่งชัดเจน โดยเฉพาะที่เขามีคลื่นความถี่กลางหรือ Mid Band เยอะ อันเนี้ยสำคัญมากกับประสบการณ์ใช้งานจริง
เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่า 5G นี่เป็นหัวใจหลักจริง
ใช่ครับ ยุคนี้ใครมี network ดีสุดก็คือได้เปรียบเยอะเลยครับ
ๆ แล้วนอกจากเรื่องเทคโนโลยีเครือข่ายที่ล้ำหน้าแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ช่วยให้ลูกค้าเขาที่เยอะมากๆ ตั้ง100กว่าล้านรายเนี่ยไม่หนีไปไหน ใจสำคัญก็คือฐานลูกค้าเขาเองนี่แหละครับ ที่ใหญ่มาก
อืม
การมีลูกค้าเยอะขนาดนี้มันก็เป็นความได้เปรียบเชิงขนาดอยู่แล้ว แล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยลูกค้ามักจะไม่ค่อยเปลี่ยนค่ายกันง่าย ๆ นะครับ
เพราะอะไรคะ
มันมีสิ่งที่เรียกว่า switching cost นะครับ หรือต้นทุนในการย้ายค่าย คือมันยุ่งยากทั้งเรื่องสัญญาผูกมัด การต้องไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่ หรือบางทีต้องซื้อเครื่องใหม่ด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ มันก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันให้เขาอย่างหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องสัญญาณอย่างเดียว
ครับผม แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือกลยุทธ์ Un-carrier ที่ T-Mobile เขาใช้มาตลอด
อันนี้ได้ยินบ่อยค่ะ Un-carrier นี่มันคืออะไรนะคะ
คือเขาพยายามจะฉีกกฎเดิมๆของอุตสาหกรรมอะครับ แบบว่าลดค่าธรรมเนียมแฝงต่างๆ ที่น่ารำคาญทำให้แพ็กเกจมันดูง่ายๆ โปร่งใสไม่ซับซ้อนเหมือนเจ้าอื่นๆ ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างโดนใจผู้บริโภคที่เบื่อความซับซ้อนของค่ายเก่าๆนะครับ ก็ช่วยดึงลูกค้าใหม่เข้ามาได้เรื่อย
โอ้โห ฟังดู T-Mobile นี่เขาก็มีอาวุธครบมือเหมือนกันนะคะ ทั้ง 5G ที่นำหน้า ฐานลูกค้าที่ก็เยอะแล้วก็ย้ายยาก แถมยังมีกลยุทธ์การตลาดที่แตกต่างอย่าง Un-carrier อีก
ๆ ครับผม
พอรวมๆกันแบบนี้แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ ปัจจัยพวกนี้จะพา T-Mobile ไปทางไหนต่อ โดยเฉพาะการมี 5G ที่แข็งแกร่งมากๆอยู่ในมือเนี่ยค่ะ
อนาคตดูมีแววดีมากครับ อย่างแรกเลยคือโอกาสจาก 5G เองนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเน็ตมือถือเร็วขึ้นนะ แต่มันคือประตูไปสู่บริการยุคใหม่ ๆ เลย
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่นพวก Internet of Things หรือ IoT ที่อุปกรณ์ต่างๆ มันคุยกันเองได้ หรือการพัฒนาพวก Smart Cities เมืองอัจฉริยะ หรือแม้กระทั่งพวกรถยนต์ไร้คนขับในอนาคต ซึ่ง T-Mobile ที่มีเครือข่าย 5G ดีที่สุดเนี่ย ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ ที่จะคว้าโอกาสตรงนี้ไป
อืม น่าสนใจค่ะ
แล้วก็ควบคู่ไปกับโอกาสทางธุรกิจนะครับ สถานะทางการเงินเขาก็ดูแข็งแกร่งดี ข้อมูลที่เราเห็นก็คือ รายได้กำไรโตต่อเนื่อง ที่สำคัญคือกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow เนี่ยสูงแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก อันนี้สะท้อนว่าบริษัททำกำไรได้ดี แล้วก็มีเงินสดหมุนเวียนเยอะครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือตำแหน่งในตลาด ตอนนี้ตลาดสหรัฐก็เหลือผู้เล่นหลักๆ อยู่ 3 ราย คือ T-Mobile AT&T แล้วก็ Verizon
ใช่ค่ะ
การแข่งขันก็แน่นอนว่าดุเดือด แต่ T-Mobile ก็ยึดตำแหน่งหนึ่งในผู้นำได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วด้วยจุดแข็งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่แหละครับ
พอเห็นภาพรวมแล้วชัดเจนเลยนะคะว่าความแข็งแกร่งของ T-Mobile มาจากการผสมผสานหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ทั้งเทคโนโลยี 5G ที่นำหน้า ฐานลูกค้าที่เหนียวแน่น กลยุทธ์ธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็โอกาสเติบโตในอนาคตจากเทคโนโลยีใหม่ ๆ ด้วย
ใช่เลยครับ มันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวณตอนนี้นะครับ แต่ก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราคิดตามต่อนะครับ
ค่ะ มีอะไรน่าคิดต่อคะ
ก็คือในระยะยาวเนี่ยการแข่งขันระหว่าง 3 เจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกไหมหรือเปลี่ยนไปยังไง เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่อย่าง6G หรือ AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
อืม จริงด้วยค่ะ
หรือว่า T-Mobile เองเนี่ยจะเอาความได้เปรียบเรื่องเครือข่าย 5G ไปต่อยอดสร้างธุรกิจใหม่ๆ นอกเหนือจากบริการมือถือแบบเดิมๆ ได้สำเร็จแค่ไหน อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะคะวันนี้
ยินดีครับ